ทีมเยือนครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มก่อนนะครับโอ้โหแล้วมาสูตรไหนครับเนี่ย ครับทางขวา ได้ตั้งป้อมเปิดลูกนี้แล้วได้โขกด้วยโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ มีอติคุณมาเบรกไว้ยังได้อยู่ครับเดวิสให้อ้อมหลังมาแล้วก็ตักเข้ากลางโอ้โห สองคนครับชาร์จไม่โดน ครับเบเลสฟอร์ดได้โยนเข้าไปเอาโอ้โหแปะโอ้โหบอลสุดท้ายยังไงครับได้จริงติดเซฟโอ้โห ปิยพลคืนมาอติคุณตั้งป้อมแล้วก็ปั่นลูกนี้เอาจริงแล้ว 1-0 ไปเลยครับ จังหวะยิงของเอโนโมโตะสิริมงคล ทำชิงกับอมรเทพเอาละครับแล้วอีซ่าได้ยิงโอ้โหติดเซฟ อิรี่โอ้โหน่าจะไม่ไหวนะอ้าวยังได้อยู่ได้จริงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ ทันนะครับบอลไม่ออกนะครับอ้าวแล้วดูครับความขยันครับมนตรีไปขโมยมาได้มนตรีเปิดจัดมาตรงนี้แล้วเอ้ายังไงโอ้ เบาเกินไปครับจังหวะตวัดยิงด้วยซ้ายของเอโนโมโต้ครับ แต่มุมของเจ้าถิ่นเปิดมาได้โขกโอ้โหลูโนบาโยครับกดไม่ลงครับข้ามคานไปนิดเดียวครับ อังก้าครับเปิดมาด้วยอ้าวสกัดพลาดบอลทะลุมาถึงโกมิสครับโอกาสของอุทัยแทงมาช่องนี้อีซ่าพลิกมาแล้วได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะมนตรีเข้าพลั่วนะครับแล้วก็บอลไปถึงโกมิสครับ จ่ายยัดให้กับโมเมดอีซ่าครับประตูแรกในศึกไทยลีกครับ จักริด ทุ่มไกลเข้ามาครับลูกนี้บอลตกแล้วสุดท้ายยังไงครับเอ้ายกมาอีกทีหนึ่งคุกคลิกได้จริงแล้วโอ้โห เกือบแซงนำ 2-1 ครับอุทัยธานีครับ คุณศิวกรภูดมครับเป่าจบการแข่งขัน 90 นาทีครับ BYD SEALION 6 LEAGUE 1 นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีครับแบ่งกันไปทีมละ1แต้มครับอุทัยธานี FC กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ